จบไปแล้ว
จบแล้วจ้า
โอ้ยฉันชอบมาก
สนุกอ่ะ
เปิดตัวละครใหม่ที่ปัวบางปัวโตริโกมาก
เยอะมากเนอะ
ชอบมาก
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ชอบมาก
จริง จริง
เฮ้ยต่อง sense comedy ใช้ได้นะใช้ได้
เออชอบ
เออ
ใช่
นะตลกดีอ่ะ
เลยใช้ได้เลยใช้ได้เลย
จริงจริง
เออชอบแบบความแบบเออเลิศนะ
คือเราก็เคยดูผลงาน แต่ว่ามันก็จะเป็นอีก character หนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งแต่พอเขามาเล่นอะไรเงี้ย
อีกรูปแบบหนึ่งเลย
ก็คือ
ได้นะ
ฉันชอบมาก
มันมีความแบบ
ท้าทายเขาอยู่นะเพราะว่า
ทำให้เราเชื่อได้อะเนาะ
ใช่ว่าคุณหนูแทนคุณจริงๆเลิศ
เออว่าเขาเป็นแทนคุณเออจริงทุกคน
คือนี่ follow มันใช่ไหมคือ follow นางต่องอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าตลกตรงที่ว่านางอ่ะคือก็เลยเห็นซีนนั้นนะที่กอดปลาคาร์ฟมาแล้วก็โดนตะกอนนิดนึงแต่ไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังแต่คือนางพูดว่า
เออ อืม
บทตัวละครเนี้ยก็เล่นยากนะคือคนอื่นก็เล่นยากแหละแต่ที่เล่นยากเพราะว่าตะโกนเหนื่อย
จริง
จริง
เพราะว่าต้องแบบใหญ่ๆมัน
เล่นใหญ่อะไรอย่างเงี้
เล่นใหญ่
เล่นใหญ่
overact
ยเออ
ไปอีกอะ
เล่นใหญ่
overacting มากอะไร
เนาะ
ฉันชอบ
อย่างเงี้ยแต่เลิศ
เออ
มาก
นะชอบเลยเล่นออกมาแล้วแบบเออก็ดูเบรกอารมณ์ความเครียด
ใช
จริงจริง
ความแบบ
่ มันคือสีสันของเรื่องเลยแหละ
อื ม
เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันเนาะเอามาเบรก
จริง
จริง
อารมณ์
ใช่
อืม
แต่ว่าพอพูดถึงอ่ะ EP 1กับ EP 2อ่ะ mood มันแตกต่างกันเลยเนาะ
ใช
คือเหมือน EP 1อ่ะมันจะเป็นการปู
่
background ให้เรารู้ที่มาที่ไปว่าทำไมเขาถึงต้องเข้ามาอยู่เป็น
อืม
อืมอืมอืม
บอดี้การ์ดแต่พอ EP 2อ่ะมันเหมือนเป็นการที่ให้เราได้ปรับตัวกับบรรยากาศของบ้านนี้
ใช่ บรรยากาศ จริงเหมือนได้รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างในบ้านนี้เนาะ
และ ทำอะไรบ้าง เนาะแต่รู้สึกว่าเป็น EP ที่สนุกอีก EP หนึ่งนะคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่การบอกว่าบอดี้การ์ดคนหนึ่งต้องทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่อ่ะแต่
อืม
อืม
มันสนุกมาก
เพลินมาก
มันแบบไม่ใช่แบบมานั่งเลคเชอร์
มันฉลาดเล่าไงที่
ใช
แล้วสั้น
่
บอกอืม
ดีก็คือทำให้เข้าใจง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
แล้วตัวของตัวพอชก็คือขอร้อง
ชอบมากเลยอ่ะ
ปัญหาคือมีทุกเรื่องแบบสร้างปัญหาทุกได้ทุกปมแล้วคือสร้างถึงมา เราว่าไม่แปลกใจทำไมคิมถึงจะรู้สึกว้าวกับผู้ชายคนนี้อะเพราะว่าไม่เหมือนใครจริง
อืม
และเอาตัวรอดได้เสมอเลยนะ
จริง
ถึงแม้ว่าจะมีอะไรก็ตามที่แบบว่าเอาตัวรอด
ๆอืม
คือพอจะเป็นคนตอบคำถามในทุกๆอย่างเลยว่าเขาไม่ได้ดูตั้งใจมาเป็นบริการตั้งแต่ต้นไง
ได้ ใช่
อืม
ความเกี่ยวกับบริการคือเป็นศูนย์อะแล้วเขา
ศูนย์
ใช่
ไม่ได้อยากพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้อะเขาแบบมาจากติดลบด้วยซ้ำแบบทำไมกูต้องมาอยู่ที่นี่ต้องมาอยู่ที่นี่
แต่เขาต้องมาเพื่อน้องเขา
เพราะนั้นการที่เขาค่อยๆเรียนรู้เลยรู้สึกว่านี่แหละและการที่ค่อยๆเรียนรู้นอกจาก skill แล้วมันคือเรื่องความสัมพันธ์และความ
มันจะเป็น ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์
อืม
พักดี
ภักดีด้วยที่มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่ง
อืม
เนาะ
เฮ้ยอาโปแบบเฉียบมากอันนี้คือชื่นชมจริงๆนะมันยากนะเว้ยกับการเล่น comedy ให้จังหวะมันขำขนาดเนี้ยอันนี้กล้าพูดเลยคือมีหลายเรื่องพยายามที่จะตลกบางซีนคือนั่งงงเลยนะแบบนี่ตลกยัง
คือด้วยจังหวะด้วย คำว่า comedy อะมันอยู่ที่จังหวะที่มันแบบ
พอด
perfect
ี
อืม
แบบ
แต่อันเนี้ยขำ
ขำทุกซีน
ทุกซีน
ที่ทาบอกว่า
ข่าวตลกอ่ะ
มึงเก็บทุกอย่างแล้วการพึมพำคนเดียวกูซื้อมากคือ ทุกซีนคือได้มากคือเรารู้สึกว่า มันเป็นตัวละครที่โคตรจะไม่เข้ากับบรรยากาศทั้งหมดตรงนี้เลยอะ
ไม่เข้ากับใครเลย
ไม่เข้ากับอะไรเลย มันเลยทำให้มันโดดเด่นขึ้นมามากๆ
อืม
มันเลยน่าสนใจว่าการจับเอาคนเนี้ยเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย มันจะทำยังไงให้เรื่องสนุก ซึ่งอย่างที่บอกว่าเขาฉลาดเล่าเพราะว่าเขาเล่าผ่านมุมมองของพอสเป็นหลัก
ใช
อืม่
ซึ่งมันตัวละครที่ทำให้เราอยากรู้ไปเรื่อยๆว่าเขาจะเอาตัวรอดจากสถานที่ที่เขาไม่อยากอยู่เลย ตรงนี้ได้ยังไงวะกับ
จริง
เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งที่เขาแบบได้มาเจอ
การที่ติดลบ เขาติดลบกับทุกอย่างแบบ มึงมาทำเองเมื่อไหร่เหี้ยอย่างเงี้ย
แล้วเหมือน แล้วคือเหมือน
ชอบมาก
อืม
บ้านเนี้ยเป็นบ้านที่เป็นบ้านสีดำสมมติว่าเป็นเปรียบเป็นบ้านสีดำแต่ว่ามีพอร์ตเข้า
อืม
สีสันเข้ามา
มาเป็นสีสันเข้ามาในบ้าน
จริง คือเป็นสิ่ง
จริง
ปั่นป่วนที่สุด
ที่ แม่งไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยเจอมาเลยเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะสร้างความปั่นป่วนอยู
จริง
แล้วเราชอบที่พอส่เป็นคนธรรมชาติมากๆที่ว่า
ใช
feel เหมือน่แบบคือตัวพอสเป็นคนที่เหมือนคิดว่าตรงเนี้ยมันยังไม่ได้น่ากลัวหรือ dark พอที่ทำให้เขารู้สึกว่า
อืม
เราต้องระวังตัวเออต้องเกรงอะไรเหมือนเขามาเข้ามาที่นี่คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆเหมือนแบบชีวิตเขาอะก็คือไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของความแบบมาเฟีย
ต้องเกรง ใช่ก็เตะ
ใช
จริงๆ
ต่อยเฉยๆ
่
ทำให้รู้สึกว่าแบบจะต้องรู้สึกกลัวหรือหวั่นเกรงกับความรู้สึกที่แบบรู้สึกแบบ
จริงๆอ่ะ
แต่พอเขาเอาจริงก็คือขาอ่อนนั้นแอปเปิลไว้บนหัว
ขาอ่อน
อืมอืม
เออพอมันเขาก็คงจะต้องซึมซับและรับรู้ไปเองว่าความน่ากลัวของการเป็นมาเฟียมันน่า
จริง มันคือการ
ใช
กลัวยังไง
ปรับตัว
่
อะไรเงี้ยเนาะ
ของเขา มันเหมือนกับเล่าอย่างที่ออมว่าก็คือมันเล่าเพื่อที่จะค่อยๆเห็นพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆอ่ะจากคนที่แบบดูไม่จริงจังกับอะไรเลยอ่ะมันต้อง
อืม
อืม
ค่อยๆแบบปรับตัวไปเรื่อยๆ
ใช่ ในวันหนึ่งเขาก็จะรู้สึกว่าเขาภักดีกับคนคนนี้ได้อาจจะปกป้องคนนี้ได้จริงๆอันนั้นแหละสิ่งที่เรา
เออ จริง จริง
อืม
คาดหวังจากซีรีส์เรื่องนี้เนาะซึ่งน่าจะพาเราไปถึงตรงนั้นแหละ
อืม แน่นอนอ่ะ
มันเป็นซีนที่แบบออกมาแต่ละซีนคือเราชอบมากเลยอะอาโปเล่นเฉียบมากเลยนะสำหรับนี่คือนี่รู้สึกว่าแบบการจะเล่นให้เราเชื่อว่าเขามี character แบบเนี้ยมันไม่ง่ายอะมัน
จริงอืม
จริง
คือ dynamic ของการเล่นแบบกูไม่เชื่อไม่สนไม่แคร์
อืม
ใช
ที่อะไรทางนั้นอะแต่
่
อืม
จริงๆคือในใจมันก็แอบพะว้าพะวง
ก็หวั่นหวั่น
กลัว
อยู่
เออ
คือมันเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่แบบศูนย์มากแล้วอายุจริงๆของน้องใน character ก็คือยังเด็กยังเรียนอยู่เลย
มหาลัยอ่ะใช
อื
่
ม
ต่อให้เขาจะดังในด้านของการมวยเถื่อนหรืออะไรนั่นน่ะเขาเก่งมากเลย
อ่า แต่พอสนามรบจริงก็คือไม่ใช
แต่พอสนามรบจริ่งก็คือเด็กน้อย
ใช
ซีเป็นเอาแบบ
คิดอ่อกปะ ใช่
คนละเรื่องกันเลยอ่ะ
ก็พอแบบเขาแบบมึงเป้าใหญ่มากมึงยิงยังไงคินก็บอกให้มึงไปยืนแล้วก็ยิงไปเลยว่าคือกูยิง
เออ จะได้รู้ไงว่ากูแม่นไม่แม่น
ใช่คือเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือการที่เขาค่อยๆแบบตอบคำถามไปทีละอย่างที่
เออ
จริง
พอร์ตเองมันสงสัยอะว่า
อืม
ทำไมอะทำไมมึงต้องอย่างเงี้ยจากคนที่แม่งไม่ได้พยายามที่จะเรียนรู้อะไรครอบครัวนี้เลยสุดท้ายมันต้องผูกพัน
อืม
ใช่
มากๆเลยเนาะ
จริงต้องรักมากๆอะไร
จริง
จริง
อย่างเงี้ยแล้วตัวพี่รอง
แล้วคุณคินก็คือ
คินอะ
อ๋อคินเหรอ
สายตา ฉันรู้ฉันเห็นทั้งหมด
จังหวะที่เขาเมาล้มลงมา
สายตาเขาเริ่มแบบ
เราว่าเล่าเคลียร์มากกับอันนี้ไม่รู้นี่เดาเรื่องถูกหรือเปล่าแต่ค่อน
มึง
เออ
ข้างเล่าเคลียร์ว่า คินสนใจมากๆ
ตั้งแต่แรก
น่าจะสนใจ
แล้วก็เป็น type เขาตั้งแต่เพื่อนบอกแล้ว
เพราะว่าเพื่อนพูดเออใช
น่าจะเป็น
อืม
ใช่
่
เกย์เลยแหละคินนะน่าจะ
ใช่
เออ
เล่าว่าแบบเออ
เพราะเขาค่อยๆบอกเรา
เป็นเกย์เลย
อืม
เลยนะว่าแบบ
ใช่ใช
อ่ะอย่างแบบตอนในห้องน้ำที่บอกว่าคุณไม่ใช่สเปคผมอะไร
่ ใช
เออ
เงี้ยไม่ใช่ type อะไรอ่ย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
เออ
คือพยายาม blend in เข้ามาเรื่อยๆซึ่งเป็นการบอกที่
เออ ใช่ค่อยๆมา
แล้ว
ฉลาดเนาะ
แล้วเพื่อนเขาด้วย
ก็แก๊งเพื่อนด้วยที่เป็นคู่รักกันที่เป็น
ใช่
เป็นคู่รักแบบ
คู่รักกัน
น่ารัก
ซึ่งก็แบบทำให้รู้เลยว่าแบบเขาเป็นคนที่มีสังคมแบบนี้ character ทั้งพี่ชายตัวเอง
แบบเออ ใช
เออเออ
ทั้ง่แก๊งเพื่อนที่เขาคบหรืออะไร
ใช่
จริง
ก็ตามแต่ซึ่งเฮ้ยเล่าฉลาดนี่คือสิ่งที่ชอบอะมัน
ค่อยๆ
แล้ว
ไม่ต้องมานั่งยืนบอกว่าแบบ
มา กูชอบอะไร
รสนิยมกูเป็นยังไง
ใช่
ใช่
อะคิดออกไหม
แล้ว
ชอบนะชอบนะน่าไปคิดเองเลย
แล้วมันถ่ายทอด
สายตาบ่งบอกเนอะ
ผ่านสายตา
ใช
ทุกครั้งที่คินมองพอสอ่ะมันจะมีสายตาที่ไม่ใช่มองบอดี้การ์ดไม่ใช่มองลูกน้องอ่ะแต่มีความแบบ
่
ตาหวานนะ
โยด
ตาเชื่อมอยู
นี่ไงจังหวะที่ลองเน่คไทอะ
จังหวะที่จะลองเน็กไทอ่ะ
หูมึงแบบ
คือเรารู้สึกได้แล้วว่าแบบเฮ้ย
จริง
ความอันนี้มันคือ
มันมีอะไร
มันได้นะ
ความคลั่งรัก
มันมีอะไร
อันเนี้ย
การซ้อนหลังอะ
เป็นบริการดอ่ะมันต้อง
แล้วเหมือนอยู่ๆก็
เลือกไทยให้เลยเหรอ
คิดออกว่าเฮ้ยไม่ได้กูยังทำไม่ได้กูต้องแบบคีปก่อนอะไรอย่าง
ใช่ใช่
มันไม่ใช่แล้วนี่หว่ากูเกินไปละ
เงี้ย เออเออเออใช่กูจะเกินไปแล้วอะไรเงี้ยอย่างแบบอย่างฉากที่เมาลงมาซบอกอ่ะคือสายตาแบบมึงจะเอ็นดูแล้วนะ
มัน
ใช่
แต่ว่าพอบอดี้การ์ดคนอื่นเข้ามาก็คือมึงกูด่ามันเสร็จแล้วออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแบบ
หายโกรธเลยอ่ะ
ไม่ดีเหมือนกันไม่ก็
ความ พลิกๆอ่ะ
ใช่
ดีมากเลยอ่ะ
ฉันเห็นคอมเมนต์หลายครั้งมันบอกว่าคือจริงๆแล้วคุณ
จริง
writer อ่ะ
อ่าเห็นเหมือนกัน
เขา เอามาจาก
เขาเอา character ของคินอะมาจากพี่ไมค์จริงๆและเบิร์นพี่ไมค์ก็ได้มารับบทคินพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ใช่พี่ไมค์จริงๆเนอะ
อุ้ยรอดอ่
มันดีมากเลยอ่ะ
ใช
ะ
่
โอ้
perfect แบบมาก
โอ้ ด้วยลุคเขาแหละเนาะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคุณคินอะ
เธอฉันบารมีเขาแบบ
ทำไมแบบไม่ดีจริงอ่ะ
บารมีเขาแบบ
ทรงผมมันเหมาะกับการเป็นคุณคินยังไงไม่รู้ว่ารู้สึก
บารมีเขาคือคุณคินจริงๆที่สุด
อืมคุณคิน
และฉันว่านะ
น่าเดินแพรวๆมาก
ประเด็นของ character ของตัวคินอ่ะมันอาจจะเป็นปมที่ทำให้เรื่องของไอ้นั้นมันเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของธุรกิจเรื่องของตระกูลที่เข้ามาแบบมี
อืม อ่า
conflict กันก็ได้แบบว่าที่เหมือนตัวของพีทบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะคุณคินไม่ใช่คนแบบนี้
อืมอืม เรารู้สึกว่าเขา
อืม
แต่พอ
อาจจะโดนลูกน้องหักหลัง
ต้องมาทำหน้าที่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เดานะเดาทุกคน
ใช
คือด้วยความที่จะ
่
ไม่ต้องเล่าก็ได้
ต้องมาแบบรับหน้าที่ต่อจากพ่อก็เลยต้องถ้าเกิดว่าจะทำตัวแบบเดิมอ่ะ
มันก็ไม่ได้
คือเราต้องคุมคนเป็นร้อยๆคนนึกออกไหม
อาจจะต้องคุมคนเยอะแล้วก็เราว่ามันอาจจะต้องแบบทำให้แบบว่า
ธุรกิจต่าง
ความจะให้มันเป็นใจดีทั้งหมดก็คือธุรกิจอาจจะพังได้หรือแบบอะไรอย่างนี้
ๆไม่ มันก็ต้อง น้อมต้องคุมคนและยิ่งแบบว่าพอมีเปิดตัวตระกูลรองที่ดูแล้วก็จะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่
ดูเป็นแบบพร้อมแวง
อืม
พร้อมหัก
กัดตลอดเวล
ใช
หลังตลอดเว
า
่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ลา
คินก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะให้เหมือนคุมคนอยู่ด้วยความที่จะต้องขึ้นมา
อืม
เนาะเป็นแบบ
อืม
แต่ฉันชอบบรรยากาศของ หอพักบอดี้การ์ดมาก
ดีมาก
location ดี
เนาะ
location สวยมากเลยทุกคน
อยากเป็นแม่บ้านอ่ะ
location สวยจริงอะไรจริง
ไว้ มึงเช็ดพื้นมึงทำล้างจานก่อนมึงล้างจานให้เป็นก่อนถูพื้น
ดู ดูเป็นอาณาจักร
ใช่ดูเป็นอาณาจักร
ให้เป็นก่อนเดี๋ยวจะไปเป็นแม่ครัวให้
เอ
เป็นคุณป้าเหรอเป็นคุณ
อ
คุณป้าแม่ครัว
ป้า
ชอบมากคือมีแม่ครัวมีคนตัดสูทมีโรงพยาบาล
ทุกอย่าง
บ้านมีคลัง
มีคุณหมออะไร
ทุกอย่าง
อาวุธ
เงี้ย
ทุกอย่างครบเลยอ่ะ
คือแบบเล่าจบเลยอ่ะ
คนขายข้างอาวุธก็แหละ
อืม
ชอบการเล่าแบบนี้อะรู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นดีแล้วมันก็อย่างที่ไว้บอกนะมันมีความเป็นแบบว่า
อืม อืม
คิงแมน
อินเตอร์นิดนึงด้วยกับการ
เรา
ภาพยนตร์
เรา
ใส่ซีนตรงนั้นน่ะดีดีดี
ถ้าซีนแต่นะพอคิดถึงเลยอ่ะซีนที่เป็นอาวุธอ่ะคิดถึงซีรีส์เรื่องคิงเอ้ยหนังเรื่องคิงแมนอ่ะคือทำออกมาแล้วลดนะ
ทำดีมากเลยอ่ะ หนังหลายๆเรื่องของหนังฝรั่งเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
จริงเป็นรสชาติใหม่ๆในซีรีส์ไทย
เออ
ตัว
ที่ไม่ค่อยเห็น
จริงไม่เคยเห็นเลย
แต่จะบอกก่อนว่าทุกคนอย่าไปจัดกับมันมากว่าแบบมันจะต้องเอฟเฟกต์อลังการมากมาย
อุ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วเด้
แค่
CG แบบโอ้โหทุกคนบอก
จริง
ชอบมากอันเนี้ย
ก่อน ทุกอย่างมันเป็นเงินมันเป็นจำนวน่เงินทุกคนการทำกราฟิกอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้ง่ายอ่ะ
ใช
นี่ก็ถือว่าเขาแบบ
ไม่ใช่กราฟิกแบบ สำหรับเราเรารู้สึกว่าลดแล้ว
เต็มที่มาก
มันคือความ surreal ที่เขาพูดในบทจริงๆนะเรารู้สึกว่ามัน
ในราคาประมาณนี้แบบ
beyond มากเรารู้สึกเหมือนดูหนังแบบฝรั่งเลย
แค่นี้ก็ว้าวแล้วมึง
ใช่ตรงนั้น
อืม
แต่เรื่องนี้ลงทุนอยู่นะ
คือแบบ อลังอ่ะ
ลงทุนม
ลงทุนนะ
เออ
าก
อืม
นี่ฉันเห็นถึงความอลังการของ production แบบ
จริง
มึงรถเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ยเสื้อผ้านี่
เฮ้ย เลิศมาก
สีเอยอะไรเอยดีหมดนะ
คือรวยจริงนะมึงเสื้อผ้าสูทเสิร์ชอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ตัวละครเยอะด้วย
และฉันชอบอีกอันนึงก็คือ EP นี้มันมีฉากแอคชั่นอ่ะฉันชอบฉากแอคชั่นที่เป็นผู้หญิงต่อสู้อ่ะฉันรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
มันทำให้เรานึกถึงหนังฝรั่งหลายๆเรื่องที่มันมีแบบว่าตัวละครสายลับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ สำหรับเป็นผู้หญิง
แล้วแบบดูเก่งจริงล้มผู้ชาย
ดู
เก่ง
ได้อ่ะ
เก๋อ่ะ
เออ
เออ
และเปิดตัวและตัวร้ายเขาคือใครที่แบบเป็นคนจ้างผู้หญิง
หันหลังใช่ไหม
ใช
มาโน่นนี่นั่นอะไร
เออ
่
อย่างเงี้ย
อยากรู้เหมือนกันอ่ะ
ดูแล้วว่ามันมีเส้นทางของการเฉลยหลายๆตัวละครอีกเยอะแยะมากมายเนาะ
จริง ใช่ฉันว่าจะไม่ต้องมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องเปิดมาแน่นอน
จริง ทิ้งปมทิ้งอะไรไว้เยอะแยะเลย
ฉันว่าสนุกอ่ะมันดูเป็นซีรีส์แบบถ้าตัดเรื่องความแบบ
เนาะ จริง
LGBT แบบความแบบวายไปเลยอ่ะรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้สนุกมาก
หนังสนุกใช่เป็นซีรีส์สนุกเลย
สนุกแล้วก็นั่งนั่งดูไปได้
นั่งเพลิน
เพลิน
เรื่อยๆ
มาก
มาก
มันนะ
อะทุกคน พอ next EP ขึ้นแบบ
เอ้าจบแล้วเหรอ
อ้าวจบแล้วเหรอ
เอา
เออเพลินมากเพลิน
มึง
สนุกสนุก
จริง
มาก
แล้วมันน่าติดตามมากๆเลยอะ
ใช่
จริงเพราะ
อย่างอีกบ้านหนึ่งอะขอพูดนิดนึงพี่
เป็นรสชาติใหม่ๆเนาะ
อ่าแล้ว
คืออย่างที่พี่อ้อมบอกคือเขาดูเลี้ยงลูกกันคนละแบบจริงๆอะ
โอ้จริง
บ้านนั้นดูกดดันแล้วป้าดูมีความแบบรุนแรงทางอารมณ์
เหมือนจะต้องแข่ง
ด้วยความ
อะ
แย่ง
มันต้องทะเยอทะยานไงเพราะเขาเป็นตระกูล
เออเออเป็นตระกูลรองอะ
ตะโกน
รอง
เนาะ
รอง
มันต้องเหมือนแย่งชิงอะไรบางอย่าง
ฉันว่ามันต้องค่อยๆเฉลยไปเรื่อยๆแหละว่าแบบความยังไงสีสองบ้าน
อืม เออเออ
ใช่
นี้
เออ
โอ้ย
มันเหมือนจะดองแต่มันก็ไม่ดอง
นั่นน่ะสิ
มันเออมันแบบมันยังมีแบบอะไรสักอย่าง
แถมยังมีลูกที่แบบต้องมา
ต้องแข่งแย่งกันแต่ฉันชอบพี่กบที่คุณพ่อที่พูดบอกว่าคนของฉันนะฉันจัดฉัน
แข่งแย่งกัน อื
ไอ้นั่นเองได้อะ
เออ
ม
เขาดูมีบารมีสูงมากเป็นแบบคุณพ่อ
เนาะ
ยอดพีระมิดที่แบบว่า
เป็น
อืม
คุม
คุณพ่อที่ยังไม่ได้ถอยมา100%อ่ะ
จริง
ใช่
เป็น
อืม
ก็ยังคอยดูอยู่
คุณพ่อที่แบบยังคอยคุมอยู่แบบฉันรู้เลยต้องแบบ
อืมอืม
ยังไม่ทางปล่อยมือไม่ได้อ่ะ
รายงานทุกวันต้องมีคนรายงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จริง จริง
ยัง
ซึ่งแบบ
คือคุณหัวหน้าบอดี้การ์ดคนนั้น
ปล่อยมือไม่ได้
จริง
บริวารทั้งหมดตรงนั้นคือดีมาก
ฉันชอบการฝึกมากฝึกยิงปืนฝึก
จริง
เนาะ
และมีเรียนเลคเชอร์มีนู่นนี่นั่น
ชอบชอบฉากที่เขาลงน้ำอ่ะ
ลงน้ำ
เออมันเจ๋งอ่ะ
อืม
โหดนะ
ฝึกเหมือนหน่วยซิลอะทุกคนฝึกโหดมาก
ใช่คือแบบ มันเป็นการฝึกที่ถ้าเกิดสมมติมันเจอสถานการณ์จริงเออการฝึกแบบนี้มันคงจะช่วยได้จริงๆอ่ะทุกคนคือเออเขาทำให้มันเราเชื่อ
เราเชื่อจริงๆนะว่า
เออ
อืม
ว่ามันคือการฝึกหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเออดู
มันต้องทำอย่างนั้น จริง
อืม
แล้วว้าวทุกอย่างเลยแบบโหมึงอาณาจักรมากแบบ
จริง
ยิงปืนจริงจังทำทุกอย่างอย่างจริงจังคือแบบเฮ้ยว้าวไปหมดเลย
แล้วก็ใส่แบบใส่ความ comedy เข้ามาได้อย่างลงตัวเลยฉาก
ตลก
แล้วชอบ
ตกปลานางเงือก ต้องเปิดเพลง A Query Walk A Query Run อย่างเงี้ย
ชอบซีน แล้วชอบซีนนะพูดถึงว่าซีนตกปลาซีนการเบรกอารมณ์ของตัว
ใช
อืม
เราว่าเอามาได้ดีอย่างเช่นเอาต่องมาอย่างเงี้ยมาเบรก
่
อืม
อารมณ์ของในความดุดันได้ดีรู้สึกว่าเพราะว่าไม่งั้นมันจะไปซีรีส์ที่ผู้ชายผู้ชายเพราะว่าซี
อืม
ใช
รีส์เนี้ยผู้หญิงน้อย่มาก
อืมจริง
ใช่
ผู้หญิงน้อยแบบน้อยมากๆแทบจะมีผู้หญิงเพราะว่าด้วยความว่าเป็นบริการดเนาะความแบบเส้นเรื่องมันแบบมีความแบบมาเฟียอะไรเงี้ยเนาะ
เส้นเรื่องมันนะเนาะ อืม
อืม
พอมีต่องเข้ามาแบบมาเป็นสีสันเหมือนกันอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าเอออารมณ์มันดูตลกขึ้นมันดูมีอะไรที่มันแบบ
อืม ดูผ่อนคลายมากขึ้น
เออผ่อนคลายขึ้นอะไรเงี้ยแล้วยิ่ง
อืม
พาให้อาโปมันดูแบบพาอาโปเป็นนางเงือกเงี้ยเออเขารู้สึกเออตลกอ่ะมีซีนที่
มันน่ารัก
น่า
มันแบบ
อ่ะ
รัก
น่ารักอ่ะไปสู้แบบเอ้ย
อลิซาเบธกับเซบาสเตียน
แล้วทำเป็นเหมือนแหมจะไม่ช่วยแหมช่วย
ใช่แต่ก็ช่วยเขาบอกว่าพวกมึงไปกันได้แล้ว
ช่วยเขา
เอ
นู่นนี่นั่นแต่ขอพูดอีก
อ สายตาเอ็นดูฉันรู้
ขออย่างหนึ่งได้ไหม
ได้
ฉันชอบตัวละครพีทมากอ่ะมันทำให้
น่ารักอ่
คิดอยู่ในใจกำลังจะพูดเหมือน
พี่
ะ
ใช่
กัน
เนาะพี่ดีอ่ะ
พี่น่ารัก
มันทำให้คือเหมือนกับว่าตัวพอชเข้าไปอ่ะแล้วเขายังมีเพื่อนอยู่อ่ะนึกออกไหม
มีเพื่อน นะ
แล้วแบบทำให้รู้ว่าสองคนนี้สนิทกันแล้วก็แบบ
จริง ขออนุญาต
พีท
คือรู้
เอาหนึ่ง
พีทคอยที่แบบว่าเรียนรู้ใช
ว่าเขาจะสนิทกันได้ อื่มคือเขาน่ารักมาก
อืม
คือเขามีลุคความเป็นบอดี้การ์ดที่
น่ารักเนาะ
น่ารักแบบมีความตลก
ด้วยความที่เขาเป็นบริการของคุณแทนคุณด้วยหรือเปล่าแบบว่าอย่างนั้น
เอออาจจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ดูเครียดจนเกินไป
เราว่าน้องเล่นดีคือหมายถึงว่าน้องมีสอง character ให้เห็นชัดๆเลยอะว่า
อืม อืม
อยู่กับเพื่อนน้องก็เป็นตัวเองเออน่าร
ใช่
อืม
ัก
สุดใช่
ใช่
อาบน้ำทาแป้งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆด้วย
อืม
แต่พอเวลาน้องซีเรียสว่าแบบเฮ้ยมึง
มัน
อันนี้สิ่งต้อง
เวลามึง
จริงจัง
จริงจัง
พูดถึงคุณคินอะกูอยากให้มึงเข้าใจเขามากกว่านี้
อืม
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราเห็นถึงสายตาของการที่แบบเออเขาภักดีกับตระกูลนี้จริงๆนะเ
อืมอืม
ใช่
ขาแบบเขารู้แหละว่าพอมันยังใหม่มากๆอะไรอย่าง
ก็
อืม
เงี้ย
ค่อยๆแบบให้ปรับตัว
เออมึงจะยังไม่อินเท่ากูวันนี้หรอกแต่แบบเออกู
อืม
ค่อยๆรู้เรียนรู้ไป
อยากให้มึงค่อยๆแบบเรียนรู้ไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
อืม
วิธีการป้อนของเขามันเป็นเพื่อนนะมึง
เออน่ารัก
ใช่ ฉันชอบที่แบบว่า
เออมันค่อยๆปรับตัวกันไปอ่ะ
พอเข้ามาแล้วมีพีทอะแล้วรู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่สามารถคุยได้ว่าเจออะไรมาที่ต้องปรับตัวยังไงคน
อืม ใช่
เพราะเขาก็รู้
คอยสอนเขา
มีคนคอยแนะนำ
แหละแบบ
อืม
ใช่
พอเห็นเพื่อนเขาก็รู้แล้วแหละว่าพอเป็นคนแข็งคนนึงซึ่งมีแนวทางของตัวเอง
อืม
อืม
ชัดเจนว่าแบบการจะปรับ มาให้มันค่อยๆ get ไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีวิธีการเรียนรู้ไปเนาะ
เนอะ
จริง
เออเป็น character ที่น่ารัก
อืม
จริง
ใส่มาดีมาก
จริงจริง
สรุป
เลยอันนี้
จริง
เขาชื่อน้องบิวจริงๆด้วยตอนแรกฉันไม่ลังเลตอนแรกฉันเห็นว่าน่าจะเป็นบิวพอเสร็จพอไปดูจริงๆก็ไม่ดังลังเลว่าใช่ไหมวะใช่สรุปใช่เว้ยเพราะเมื่อกี้เพิ่งเปิดไอจีน้องมาแล้วน้อง
น้องบิว
อืม
อ่ะใช่จริงบิวน้องบิวจริงๆเว้ย
เออน้องน่า
หมายถึงคน
ซึ่ง
รัก
ที่เล่นเป็นน้องพีชใช่ไหม
ใช
ใช่น้อง่พีน้องบิวอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆอ่ะเราเห็นน้องมาสักพักแล้วคือแบบว่าน้องอ่ะเก่งนะน้องเป็นคนแบบจริงๆพอแต่งตัวนู่นนี่นั่นก็ดูลุคเป็นเกาหลีเลยนะ
ชอบชอบชอบชื่นชมค่ะ
อื
อื
เออสมัยก่อน
ม
ม
แบบเคยถ่ายงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบมันเล่นเรื่องนี้ก็เอาใจช่วยนะเพราะว่าคนที่เรารู้จักอะมีจ็อบกับบิวอะที่เล่นเรื่องนี้เหมือนกัน
น้องน่ารักมาก
อืม
จ็อบก็คือเป็นผู้ช่วยเอ้ยเป็นบริการดที่ให้พี่ชายพี่ต๋องอะ คนที่เป็น
อืม
อืม
บอกให้เป็นปลาเป็นปลา
อ่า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 
อ่า
อ๋อ
อ่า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 
เออ
ที่หน้าเหมือนปลาคาร์ฟอะ
เออ ใช่โหหน้าเหมือนไปคาร์ฟอะนั่นแหละน้อง
เออเออเออ
โอเคโอเคคิดออกแล้ว
จ็อบเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้จักกัน
เออ
น่ารัก
แล้วแต่ว่าเออเอาใจช่วยนะทุกคนแบบตัวละครแต่ละคนเป็นตัวละครที่
ชอบนะ
ทั้งใหม่แล้วก็เก่าอะไรเงี้ยเออแล้วตัวละครใหม่ก็ดู
คา character ของบอดี้การ์ด
blend in ไปหมดนะรู้สึกว่าแบบ
ของแต่ละคนก็คือไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือนกัน
กันอะ
ใช่อะไรเงี้ย
เจ้าน็อตกับ เจ้าเพิร์ดก็ดีนะ
ใช
จริง
ต้องแวะชื่นชม
่
จริง
สักหน่อย
เอาพี่น็อตเป็นยังไงบ้างอ้อม
จริง
ดีมาก for IG เรียบร้อย หลังจากครั้งที่แล้วบอกว่ามาขายหน่อย น้องๆก็ขายกันแบบ
น้องปลาให้จบโอ๊ก
จัดหนักจัดเต็มไม่ต้องห่วงนะคะ
ฉัน follow ทั้ง IG Twitter แล้วก็ไป
คือแบบ
follow hashtag ใน TikTok
เก่งมาก ตอนนี้คือขออย่างเดียวว่าอย่ารีบตายหรือห้ามตายเด็ดขาด ไม่ต้อง spoil นะคะพูดเฉยๆจริง
เป็นตัวละครที่อยากให้อยู่จนจบ
อยากให้อยู่จน
จริง
จริง
จบแบบว่าเขาจะหายดีแล้ว หรือจะยังไงก็ตามแต่ก็อยากให้เขาอยู่ตรงนี้เพราะฉันอยากเห็นเขาโอเคปะ
เขาเท่มากเลยพี่น็อตอ่ะ
<laughs> ดีจริง
ฉัน
จริง
เจ้าเพิร์ดก็น่ารัก
ชอบมาก น้องเพิร์ดหล่อมา
หมูแจมมาก
ก หล่อมาก
เออหลาย ๆ character ที่อาจจะไม่ได้พูดถึงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจจะแบบยังไม่ได้แบบจำได้
อยากจะไม่ได
รอน้องออ้กมา
เนาะ
ใช
อีกเนาะเพราะว่า
เนาะเดี๋ยวรอ
่
มีวัน
ดูว่ามันมีใคร
อันนี้มีหลายหลายตัวละครเข้ามาเยอะมาก
โอ้ปีนี้แบบว่าเปิดตัวอะไร
เยอะ
เยอะมาก
มาก
เนาะ
จริงคือรู้สึกว่าบริการบ้านเนี้ยแซ่บทุกคนเลยอะ
จริง
จริง
อยากจะไปอยู่อยากไปเดินเล่นก็ได้อะ
ขอร้องมึงโดน
มึง
สุก
ยิง
มึง
โดนยิง
ก่อน
โดนยิงก่อน
ค่ะ
มึงโดนยิงก่อน
ขนาดมือขวาของพ่อยังเลิศเลยอะหัวหน้า
ใช
โอ
เนาะ
่โอ้โ
บริการอะ
เขาดูมีอำนาจอย่า
ห
้
งที่เพื่อนว่า
ดูคุมทุกคน
แซ่บม
ใช่ดูทุกคนจะ
อยู่
าก
ต้องเกรงกลัวเขาอะ
กูชอบมากไม่ตลก
จริง
จริง
เออ
อืม
ขนลุกทั้งตัว
ขนลุก
แต่ลูกกูก็คือไม่แคร์ไม่
ลูกกู
เออลุก
สน
ลูก
ไม่สนใจทั้งสิ้น
บ่นบ่นพึมพำตลอด
จริง
ขอเวลาลูกกูแป๊บ
ใช
จริง
เดี๋ยว
่
แม่
รู้เรื่องแล้วนะ
รอดูต่อไปเลยอะว่าจะเป็น
จริง
รอดูเลยโอ้ย
ยังไงน่าติดตา
เป็นอีกหนึ่ง
เป็นอีก
มมาก
ซีรีส์ที่น่าเอาใจช่วยมากๆเนาะฝากให้กำลังใจ KinnPorsche กันเยอะๆนะคะ
ใช่สนุกมาก เย
แล้วก็
้
react มาทุกวันพฤหัส4 ทุ่มนะแต่
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูก่อนนะครับ ก็สามารถสมัคร Membership ได้เลยจะได้ดูค้ลิปต่างๆก่อนใคร
เย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องรอถึงวันพฤหัส
ใช่ แต่จะมาวันไหนก็แล้วแต่ว่ามือตัดเขาจะแบบ
ใช
จะพยายามให้ดี
่
จะแบบ
ที่สุดนะแม่
คนตัดอยู่นิ่ง
ใช
EP
<laughs> ก็
่
ที่แล้วไม่มาคือนั่งตัดตาแตก
หวังว่าทุกคน ใช่ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ
สงสาร
ฝากติดตามไปจนจบด้วยเนาะ แล้วก็
ใช่แล้ว
EP หน้ามันจะเป็น special เดี๋ยวเรา
เออ
ใช่
มารอกันว่า
อืม
จะ
จะ
จะเป็น
เป็นยังไง
เป็นยังไงยัง
ยังไงเนาะ
ครับผม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
ก็
ครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง4คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ครับบ๊ายบา
ย
ย